แซ่บคือเก่า
กล้องตรงกลางชัดชัด กล้องตรงกลางบ่มอง แผ่นกระดูกไก่กัน พ่อจะได้ยกไปเอาของหวานมาตั้ง แป้งมันแซ่บ คุณยายเขาว่าของอ้วน มันสมบ่ได้สน
นี่ถือเงินไปให้มันแล้วก็เหี่ย แหนอยู่นี่ล่ะ
ยกก่อนเด้อพ่อ เอาแล้วแม่นบ่ เอาเติมเข้าไป ขอบคุณค่ะ คุณสุบิน
แตงโมล่ะพี่น้อง มันที่เพิ่ง
เผ็ดหลาย ที่พึ่งสุดท้ายใช่ไหมคะ ไปละ สิไปเฮ็ดงานพี่น้อง อิ่มแล้วก็ลาพาจาก พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจกันเด้อ อย่าถิ่มอย่าปากัน อยู่ดีมีแฮงสุคนเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่สมก็สิบอกว่าฮักพี่น้องสุคนคือเก่าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
แตงโม แช่เย็นๆ หวานเจี๊ยบ
หวานอยู่
<coughs> เอาชื่อเปลี่ยนกัน <laughs> มาเร็วมาเด้อ แตงโม แตงโม อร่อยมาก อร่อย เอาล่ะพี่น้อง ลำลาพาจาก อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
กินจักชิ้นบ่
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ